ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นหลวงพุทธคุณเจริญพร หนึ่งหกแปด จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อหารายได้สมทบทุน สร้างพระอุโบสถสแตนเลสประยุกต์ แห่งแรกในภาคกลางขนาด สี่สิบ ตารางเมตร ในเนื้อที่กว่า สาม ไร่ และหาทุนเททองหล่อพระสังกัจจายน์ หลวงปู่หลิว นั่งประทับพญาเต่ามังกรองค์ต้นแบบ ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่วัดสี่แยกเจริญพร โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง นั่งปกอธิษฐานจิต อาทิ หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุน หลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอม พระครูปฐมจินดากรวัดไร่แตงทอง พระภาวนาวิสุทธิโสพล วัดประดู่ พระอารามหลวง พระครูวิโรจน์ภัทรคุณ วัดสะพรัง พระครูโสภิตวิริยาภรณ์ วัดจุฬามณี พระครูโกศลนวการ วัดหนองกระทุ่ม เป็นต้น ลักษณะของเหรียญด้านหน้าหัวเป็นพญามังกร รูปลักษณ์ของพญามังกรตัวที่หกในตำนานของจีน ทั้งสี่ขาของพญาเต่าเรือนเป็นเกล็ดมังกร ตัวเป็นเต่า มีหัวเป็นอักขระเลขยันต์มะอะอุ ทางด้านซ้ายและขวา และยันมงกุฎพระพุทธเจ้า สิบหก พระองค์ มี สามสิบสอง ตัว หมายถึงบริบูรณ์ครบ สามสิบสอง ประการตามตำรา ด้านบนมีอรหัง และมีพระพุทธนั่งอยู่บนหัวของพระสังฆจายซ้อนกันกับหลวงปู่หลิว ใต้ฐานนมพทะ ด้านหลังมียันหัวใจพญาเต่าเรือน หนึ่งหกแปด ศาสตร์มงคลของจีน หกลกซิ่ว ล้อมด้วยเลขกำลังของธาตุจักรวาล ห้าสิบสอง เขียนคำว่า ลอปอจุดหลิว ปุณณโก อุปถัมภ์วัดสี่แยกเจริญพร รุ่นหลวงพุทธคุณ เจริญพร จัดสร้าง นอถอ หกสอง ตอกเลขโค้ดรันนัมเบอร์ทุกองค์ พญาเต่าเรือน รุ่นหลวงพุทธคุณเจริญพร หนึ่งหกแปด จัดสร้างเป็นหลายเนื้อ ประกอบด้วย เนื้อเงินเคลือบหน้าทองคำเต็มองค์ เนื้อเงินลงยาแดงกระโหนกเขียว เนื้อเงินลงยาเขียวกระโหนกแดง เนื้อเงินลงยาน้ำเงินกระโหนกแดง เนื้อเงินหน้ากากทองคำ เนื้อนวะพายแดง หน้ากากทองคำ และหน้ากากเงิน เนื้อฝาบาทฝังลาย หน้ากากทองทิพย์ ชุบสามกษัตริย์ กะไหล่ทองลงยาแดง กะไหล่ทองลงยาน้ำเงิน และเนื้อสำริดเป็นต้น และนี่ถือเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมกันครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่